ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอพนมไพรบ้านนี้ยังก่อน บ่บ้านจุดบั้งไฟนี่ไหม <laughs> เขาบ่รู้กันครับ เป็นบั้งไฟพนมไพรครับ เป็นบั้งไฟที่ว่ากันว่าใหญ่เยอะที่สุดในประเทศไทย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เนี่ยผมจะให้ดู คนหลั่งไหลมา นี่ผมยังยังไม่ไม่ถึงเวทีจุดบั้งไฟครับ เอาเมียเหรอบ่น่ะ อ่าคนไหนกินเขามี เนี่ยผมไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ครับ เนี่ยผมยังลงไปไม่ถึงนะเยอะกว่าขบวนแห่ขบวนเซิงเมื่อวาน อาบ่ร้านขนมบางเขาบอกว่า <laughs> นี่ขนม มาแต่ใสอ่ะ มาแต่ใสขนม อันนี้ผมจะให้ชมบรรยากาศที่จะลงไปที่เวทีที่เขาจุดบั้งไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปเรื่อย คนก็ก็ก็ไหลมาเป็นทางเหมือนกันไม่รู้จะเข้าถึงเวทีได้ได้ประมาณไหน ผมก็ยังไม่เห็น บรรยากาศข้างในเดี๋ยวไปเรื่อยครับ ที่จอดรถก็เขาบอกว่า เจ็ดสี่สิบบาทสี่สิบบาทไม่แพงนะครับ เพราะว่า มันไม่มีที่จอด เอาให้ดูบรรยากาศคนเดินทางมาเที่ยว ผมลืมเอาเก้าอี้มาเห็นคนถือเก้าอี้เยอะละ มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างเฮ้ ผมน่าจะเอารถจอดน่นนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามา
ยกของหนักเกินกำลัง สันหลังตะก้อ
มีห้องน้ำด้วย
ปวดตามเส้น ปวดสันหลัง ปวดหัวไหล่
เขาให้รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างจอดแค่นี้มั้งครับ
ไม่มีแรง ทำงานหนักไม่ได้ ยกของไม่ไหว ลองมา
ใส่หลาทางลง
นะคะเชิญเข้ามา
เลี้ยวขวาเงื้อตรงไปเนี่ย
หลังจากทานน้ำมัน
เลี้ยวก็ได้วะครับ ผมผมผมจะแยกออกจากเส้นนี้นะครับ จราจรครับข้างเขาบอกเลี้ยวก็ได้ผมไปนี่ดีกว่า
ข้างซ้ายย้ายมาข้างขวา ให้ขยันทานเกินเวลา
นี่ผมออกมาจากเส้นเส้นลัดอีกทางแล้วครับผมที่บอกว่าคนไม่เยอะ
นานๆเอ็นมันตึง
คนไม่เยอะ
ลุกนั่งลำบากน้ำมันซิลิกา
ไปไกลวะ
ทาแล้วก็นวดเบาๆให้ทั่ว
ไปไกลวะ
บริเวณที่ปวด
อันนี้อันนี้เดินมาสักพัก
นวดตามเบาๆอย่าไปนั่งดูยืนดู
ยังไม่ถึงเวทีที่ก็จุดบั้งไฟพี่น้อง
นั่งดู ยืนดู โรคมันไม่หายนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลองทานน้ำมันซิลิกากันทุกคน
ทางโน้นก็ไม่รู้คน
เพื่อสุข
เดินลัดไปตรงนั้นมีวัดครับ พักอยู่ครับไปไกลบ่พ่อไง อันนี้ดูไปเรื่อยครับดูไปเรื่อย ดูบรรยากาศคนมาเที่ยวงานบุญบั้งไฟครับไหลมาเป็นอย่างกันน้ำ ผมจะไปดูข้างในว่าคนจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆฐานจุดครับเพราะว่า ผมไม่รู้เขาจะให้เข้าใกล้ขนาดไหน เนี่ยเนี่ยคนนั่งดูตามซุ้ม อันนี้ผมเห็นแล้วครับ ไปแล้วครับหนึ่งบ้อง เพิ่นคือขึ้นตรงแต่มัน เนี่ยมันตกมันตกตรงไหนวะ อ่านี่ครับ เนี่ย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 โอ้ตกไกลอยู่ถ้าอย่างเงี้ย นี่นี่ ค่ายบั้งไฟแต่ละค่ายครับเขาเขาเอาบั้งไฟมา มาไว้ ก็คือบั้งไฟที่คนมาซื้อไหว้ พระมหาธาตุหรือขอ ถวายอะไรประมาณนี้ครับผมขอลงด้านนี้ก่อน เขตอันตรายห้ามเข้าทางโน้นไม่รู้เขาจะให้ผมเข้าถึงไหนนะครับ อืม อ๋ออันนี้เป็นของค่ายบั้งไฟครับ แต่ละค่ายที่คนซื้อมา ซื้อมา มาจุดมาถวายจริงๆแล้วบางคนเขาอยู่เมืองนอกครับ แต่เขาก็ฝากกันซื้อถวาย ช่างเขาจะเป็นเอาคนขึ้นเวทีประมาณนั้น ทิศทางบั้งไฟไป
แล้ววันนี้
ผมไม่รู้มันไปทางไหน
เอาไปเปิดดูที่บ้านนะเอาไปเปิดดูนะของอ้วนที่ผ่านมาสิบสอง ลำดับของมันที่หนึ่งไม่ใช่ ที่มาหลายคนเอาที่แบบ
ดูบรรยากาศครับดูบรรย ยากาศ คนก็มาจับจองที่นั่ง ผมไม่รู้ว่ามีประเพณีที่ว่าบังบังไฟไม่ขึ้นแล้วหามกันลง เดี๋ยวผมจะเข้าไปใครไม่รู้ว่าเขาให้เข้าใกล้ขนาดไหน ในเราบ้างนี้มันขึ้นหมุนอยู่ตรงไหนอะ ก็ไม่รู้นะครับรัศรัศมีคนที่อยู่ใกล้ นี่นะ <laughs> น่าจะเซฟอยู่กว่าคนที่อยู่ระดับ กิโลประมาณนั้นทางที่ทางบั้งไฟ นี่นะครับเขาไม่ให้เข้าใกล้ไปกว่านี้เดี๋ยวผมจะเข้าใกล้ฐานจุด ใกล้ๆที่สุด
พร้อมครับ
ฐานที่สามนะครับ
เดี๋ยวผมจะเดินเข้าให้ใกล้ฐานบั้งไฟที่สุดครับ
ผมรอฐานสองแป๊บนึงนะครับ
เขาอืม
แล้วก็ขอต้อนรับนะครับพี่น้องที่มาชมการจุดบั้งไฟ
เหมือนกับว่าเขา ใช้ฐานมีกี่ฐานไม่รู้ฐานที่สี่สี่ฐานประมาณนั้น
ความแสนบั้งไฟ ของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะครับ
เขาบอกว่า ไม่ให้เข้าใกล้มากกว่านี้มีหนึ่งครับ
วันนี้เทศบาลตำบลพนมไพรก็ได้จัด
มีสองสามสี่สี่ห้าฐานครับ
จุดบั้งไฟ ให้พี่น้องได้ชมแล้วก็จุดเพื่อถวายเป็นพระมหาธาตุอาจารย์อุดมเวทนะครับ
เขา เขาก็มีเนินดินนี้ครับ
ฐานไหนโน่น
ฐานที่
เดินดินนี้ครับ
เลขสี่คือเลขยังไง
ฐานที่สี่เอาเอา แก้แก้ไขยังก่อนฐานที่สี่ number หนึ่งห้า
โอเคครับฐานที่สี่
เอาหัวมันลงอยู่บัด
ไม่เป็นไรครับผิดพลาดก็ได้ครับก็
<laughs> อันนี้ผมจะให้ดูขั้นตอนที่เขาเอาบั้งไฟขึ้นนะครับมีบั้งไฟแสน
ฐานที่สามนี่ของคุณพ่อจักราวุธจักราวงศ์ ซึ่งเป็นชื่อว่าไม่ทองเด้อข่าวของมันไกลตลาด โอ้ยขึ้นตั้งโดน
ที่สี่
ดูตั้งเขียวนะครับยัง
ฐานฐานที่สี่นะครับเออกำลังถึงตรงไหนเดี๋ยวนี้เราหัวหน้า
ยังไม่ขึ้นธงเขียว
อันนี้เป็นบรรยากาศ
ใช่ ใจเย็นๆน้อง
ฐาน
ชัดเจนครับชัดเจนครับท่าน
ฐานที่สี่หมายเลขสิบห้าครับธงชี้ไปที่ฐานที่ไหน
คนเยอะมาก เยอะกว่าที่
ธงเขียวขึ้นฐานไหนครับ
ฐาน
แห่
ฐานที่สี่ครับอาจารย์ฐานที่
ที่สี่นะครับ
แห่บั้งไฟเมื่อวาน
สี่ครับ
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่สี่นะครับฐานที่ห้าลงไปก่อนนะครับ
คนไม่เยอะขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคน มาเยอะขนาดนี้
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่สี่ หมายเลขสิบห้า ของคุณแสงจันทร์สองสมบูรณ์ สากลการช่างสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสองสองหนึ่งไป
สากลการช่างบ้างแรกแตกเพิ่นย่านเบ้าซ้ำแสลม
ใครใครใครเจ้าจับเวลามา
สองบังต่อมาขึ้นวัตถุบังมานี่
เออพ่อใหญ่ใครเจ้าจับเวลานำบ่ มีแข่งอยู่บ่
ต่อไปนะครับท่านอาจารย์ฐานที่สามนะครับ
อ่ะอันนี้เป็นฐานน่าจะเป็นฐาน <laughs>
ฐานที่สามนะครับ เดี๋ยวให้ฐานที่สี่วางบั้งไฟก่อนนะครับ
เสียวๆครับ
ฐานที่สองคือพร้อมเลย
<laughs> ไม่เคยมา
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฐานที่สองครับอาจารย์
ขอข้อมูลฐานสองก่อนครับฐานสองก่อน
นัมเบอร์ห้าสามครับ
ห้าสามของ
สามนะครับ
บังไฟมาแต่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พูนละครับ
โอเค
อันนี้ครับ
เอ่อของ
มาเด้อมาไกล
ของสลันพงศ์นะครับตำรวจ สิบตำรวจตรีสิบตำรวจโทนะครับสองพี่น้อง
อันนี้ครับคนที่อยู่แดนไกลเขาก็
แมงมอส
ของคุณสรันพงศ์ศรีวันทาหมายเลขห้าสามนะครับ
มาซื้อ ซื้อซื้อถวายเหมือนกันครับผมผมไม่รู้ว่า
จากกองร้อยตชดสี่สี่ห้าอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
แต่แต่ละจุด
ดอกมะลิขาวเป็นผู้สร้างสรรค์ พร้อมสามสองหนึ่งไป
นะครับ ไม่รู้ฐานไหนเขาจุดเขา
บอกไฟตำรวจบอกไฟตำรวจ
ทางทางไป
ไปได้เสยดีพ่อนะครับผม
กองเชียร์คือหลายเดิมครับผม
จากเบตง เดินทางชั่วโมงเดียวกับฮอด
เอ้าอัน
ขันขี่เครื่องบิน
ทางทางบังไฟไปมันมีบางคนบ่
บ่หลายดอกเจ็ดพันไปกลับหมื่นสี่
เอ้าก็เทียนถึงวัน
ขันย่างนี่สองเดือนกูละ
แบบนี้บ่ บ่
ฐานข้อมูลเชิญเลยนะครับ
<laughs> ผมผมกลัวกลัวที่ทางมันลงครับ
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์ ที่
นะเห็นนี่นี่นี่เห็นลงมา
ได้แจ้งให้ ให้ทราบนะครับท่านกำนันกลับมาแล้วท่านกำนันปานท่อมาปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ
อันนี้ครับ
แจ้งเวลาครับฐานจุดที่ห้าหมายเลขห้าสิบเจ็ดนะครับ
มีการจุดห้าฐาน
จากค่ายเทพนมเอาเป็นบั้งไฟห้าหมื่นนะครับ